สวดมนต์กับหลวงตารอบสองทุ่มครึ่งนะครับหลวงตาเขาบอกว่าจะไม่ได้นั่งสวดแต่ว่าเปิดแล้วเราก็เดินไปเดินมาทำงานบ้านไปด้วยเงี้ยครับ
เขาก็ทำกันอย่างนั้นแหละ ไม่มีบางคนเขาไม่ไม่นั่งหรอกนั่งแล้วมันนั่งไม่ได้ นั่งสักพักก็เจ็บแล้ว ใช้เดินเอา
ครับ
ใช้นั่งเก้าอี้เอา ทำยังไงได้ให้จิตมันเพลินอ่ะ อย่าไม่มันเจ็บมันเจ็บแล้วมันไม่จะไม่เพลิน
อืม
มันไม่เพลินติดต่อเข้าใจไหมเออมันจะ หยุดชะงักตรงเจ็บนะ กลัวมันจะ ไป เลยความเจ็บเข้าไปเนี่ยบางคนหลายชั่วโมงนะ
อืม คือคนที่ตั้งใจนั่งแต่จิตไม่ได้เพลิดเพลินไม่ได้สบายกับอีกคนหนึ่งที่เดินสบายๆสวดไปด้วยแต่ใจสบาย
ใช่ ถูก
สองคนนี้ได้ต่างกัน
ต่างกันนะ คลื่นต่างกันนะความสว่างต่างกัน
อืม
ฝึกที่ใจ
ครับ
แต่ต้องมีกาย จะให้กายมันบีบ เวลามันทุกข์ก็เปลี่ยนอิริยาบถนะแต่ให้มันขึ้นติดต่อ ถึงว่ามันนั่งนั่งเจ็บเนี่ยก็เหยียดขาช่วงเหยียดขาแล้วก็สวดอยู่แล้วไง
เมื่อย ครับ อืม เพราะบางคนไม่กล้าเปลี่ยนเดี๋ยวกลัวว่าจะดูแบบไม่อดทนอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ยไปเชื่อเขา ไม่เชื่อใครหลวงตาไม่เชื่อใครเชื่ออย่างเดียวว่าทำไงให้จิตมันเบาให้จิตมันสบายให้จิตมีสุขแค่นั้นเอง
ครับ
มันจะยังไงก็ได้บางทีก็สวดมาสักพักนอนแล้วฮะ นอนสวดนะแล้วก็หลับ
ครับ
ถ้าไปที่ถ้ำจะเห็นหลวงตานะเอ้าหลวงตาไปไหนเอาเอาหลับแล้วยังไม่หลับหรอกมันเมื่อย พออายุมากแล้วเนี่ย มันก็เมื่อยอ่ะให้ไปนั่ง หลายชั่วโมงไม่ได้มันต้องนอนสวดมั่งลุกขึ้นมามั่ง ยืนมั่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เวลาไปตามสถานที่ต่างๆนะครับหลวงตาที่เราจะไปสวดแล้วก็แผ่ให้กับภพภูมิต่างๆเขาถามว่า เขาก็สวดจักรพรรดิปกตินะครับแต่ทำไมอยู่ๆบางทีมันก็เปลี่ยนบทสวดไปเองไปสวดไตรสรณคมบ้างหรือสวดบทอื่นๆขึ้นมาเอง
มันอันเดียวกันนั่นแหละมันกระแสเดียวกันเนี่ย มันมาจากไตรสรณคมทั้งหมดแหละ บทสวดทั้งหมดเนี่ย ที่เราสวดกันนะไม่ว่าบทไหนมันไปคลื่นเดียวกัน ถ้าเราสวดบทใดบทหนึ่งมันสามารถจะเล่นไปบทไหนก็ได้
ครับ
ไม่ต้องไปเถียงกันหรอก
แล้วทำไมสวดบทจักรพรรดิถึงต้องสัมผัสเรื่องของวิญญาณด้วยคะหลวงตา
ถ้าจะให้อธิบายตามหลวงปู่ท่านสอนไว้นะ ถ้าว่ายุคนี้นะจักรพรรดิเนี่ยมากสุดบารมีมากสุดเลย เพราะจักรพรรดิก็คือพุทธะ ไม่มีองค์ไหนที่ไม่เกิดเป็นจักรพรรดิอ่ะ พระเจ้าตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์บรรจุองค์ข้างหน้าพอเกิดเป็นจักรพรรดิแล้วก็เวลาเสียชีวิตก็ทิ้งไว้ในโลกนะ ไม่ได้เอาไปนะ องค์ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าบิดา อยากให้เป็นจักรพรรดินั่นน่ะ ก็เลย ไม่ให้เห็นอะไรเลยเห็นแต่รูปรสกลิ่นเสียงที่ดี <laughs> สมัย
ครับ
เนี่ย ท่านจะเป็นแล้วนะฮะ สมบัติจะขึ้นแล้วล่ะ แต่ว่าท่านอธิษฐานเป็นพุทธะ พวกก็เลยมาทำให้ดูไง ถ้าเห็นคนเกิดแก่เจ็บตายเห็นนักบวชพอเห็นแล้วก็คิดออกเลย พอกลับไปแล้วก็คิดออกพอคิดออกก็ย้อนอดีตมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆไง ขึ้นมาเรื่อยๆไม่กี่วันก็หนีไปบวชแล้วไง
ครับ
จักเขาไม่ขึ้นแล้วฮะ พวกจักพวก พระขันพวกไอ้สมบัติจักรพรรดิไม่เกิดแล้ว ยังอยู่ในโลกนะฮะ ทุกองค์เลยฮะ เพราะเวลาเราสวดเนี่ยจิตเราจะทรงเครื่อง ถ้าจิตเราเบาเมื่อไหร่นะ โหไม่ใช่ธรรมดาเลยทุก อยากอยากให้เข้าใจเรื่องจักรพรรดิไม่ใช่แล้วหรอก สวดไปเถอะ ท่านมีบุญ บันทึกไว้ในอดีตนะสวดครั้งเดียวก็ขึ้นมาแล้วล่ะ
ครับเพราะหลายคนเริ่มมาสวดแล้วก็เขาบอกว่าเหมือนมีโชคตลอดเลยสองสามเดือนเงี้ยครับ
โชคของเขานั่นแหละ
ครับ
บทนี้มันเป็นดึงมา เพราะปัจจุบันมันดึงอดีต
ครับ
คลื่นของดึงอดีตอะคลื่นของ พุทธมนต์นี่แหละคลื่นจักรพรรดิมันดึงดึงที่สิ่งที่มีอยู่เรา มันมีอยู่แล้วแต่มันรอเวลานั่นน่ะบางทีแต่นี่เราดึงซะตอนนี้
อืม
เดี๋ยวมันจะ
ครับ อ๋อจริงๆเราเป็นคนที่มีบุญอยู่แล้วแต่มันปิดกั้นโดยอารมณ์ของเสียของเราปัจจุบัน
ใช่ ใช่ถูกอารมณ์เราตัวปิดเลยฮะ เหมือนคนมีทุกข์อ่ะมัวแต่ทุกข์อยู่นั่นแหละ ที่จริงบุญก็มีอ่ะ ถ้ามาเริ่มสวดมนต์อ่ะเริ่มละ พุทธมนต์เริ่มดึงขึ้นมาละ ความดีที่เองบันทึกไว้ในอดีต เราทำอะไรไว้นะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทำกรรมอะไรไว้ก็อยู่ในโลกนี่ไง ไม่ได้ไปไหนนะทำอะไรไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่จิตเราในตัวเราเนี่ยเป็นตัวบันทึก เวลานึกมันก็มาเป็นอาการใช่ไหมล่ะ มันไม่ง่ายมันพิจารณาไม่ไม่ยากหรอกเราก็รู้ว่าในอนาคตเราจะไปไหนเนี่ย เนี่ยตอนนี้ทำกรรมอะไรไว้ในโลกเนี่ย เนี่ยเนี่ยชาติเนี่ย <laughs> มันคืออนาคตไง <laughs> ชาติที่แล้วมันคือปัจจุบันเนี่ย <laughs> ถ้า อดีตหมด ปัจจุบันไม่เกิดไม่ต่อเนี่ยเห็นไหมตุเดิน จะว่าเสียสติก็ไม่ใช่เดินข้างถนนหนทางเดินจะต้องงงไว้นะ
ครับ
ไม่ยอมทำมาหากินนะเก็บกินอย่างเดียวเลยใช่ไหมจริงๆทำที่ไหนก็ได้เมืองไทยเออไปอยู่วัดก็ได้เขาก็เลี้ยงอยู่แต่ไม่ได้มันต้องอยู่อย่างนั้นน่ะเพราะมันหมดแล้วไง หมดตั้งแต่เป็นมนุษย์แล้วไง ดังนั้นทีนี้เราเข้าใจเราก็อยากให้มันหมดต่อนะ ก็ต่อมาสวดมนต์นะ
ต่อมาสวดมนต์
ใช่ เราก็จะรู้เราจะ อยากรวยก็ได้นะมาจริงๆละ
แล้วทำไมบางคนถึงเข้ามาแล้วต่อได้นานบางคนก็ต่อได้แป๊บเดียวเงี้ยครับ
อ้าวก็นำกรรมมาด้วย ระยะของกรรมในอดีตบางคนเนี่ยมันยาว เหมือนปาณาติบาตบางคนนี่ปวดเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ป่วยอ้าวเดี๋ยวก็ฆ่าเดี๋ยวก็ฆ่าเดี๋ยวก็ฆ่าเดี๋ยวมันก็ป่วยเรื่อยๆอะ <laughs> ใช่ไหมล่ะมันไม่หยุด มันก็เลย ตัดกระแสของกรรมดีด้วย
โอ
มันป่วย้เพราะนั้นย้ายมันมา
ครับ
ไอ้ไอ้โรคป่วยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย ที่หลวงพ่อท่านให้ ให้เราสวดมนต์เพราะ ป้องกันโรคระบาดที่มันระบาดอยู่ตอนนี้ โรคมะเร็งความดันเบาหวานหัวใจโรคนะ โรคที่มันระบาดไปเรื่อยๆนะ หนักเป็นเบาๆก็หายนะ หลวงตาเชื่อนะพูดถึง เพราะอยู่กับท่านมา เป็นสิบปีแล้วแค่พระเนี่ยห้อยไว้ในคอเนี่ย ไม่มีอันตรายนะ
ครับ
เป็นที่เป็นที่ปรึกษาอย่างดีเลย ถ้าเรานึกถึงท่านไม่ได้ก็เอาพระเป็นที่ปรึกษา นึกถึงท่านบ่อยๆมีปัญหาในชีวิตก็นึก วนไปวนมาอยู่กับพระเนี่ยเดี๋ยวก็จะนึกออกว่าจะเอาไงดีว่าใช่ไหม
คือไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญหรือพระผงเราก็สามารถนึกคุยกับท่านได้อย่างเงี้ยนะ
ได้หมดอ่ะรูปก็ได้ รูปท่านก็ได้ รูปลักษณ์ของท่านก็ได้รูปลักษณ์ของพระก็ได้ที่แจกไว้นั่นน่ะ ไม่ใช่เอาไปทิ้งไว้นะ ต้องห้อยคอนะ น้องก็อย่าอย่าถอดนะหลวงตายังไม่ถอดเลยมีตั้งหลายอันมีตั้งหลายองค์ ข้างในมีเนี่ยรับประคตก็มี
ครับ
แหวนไม่มีอีก
<laughs>